มะม่วงหล่นมะม่วงหล่น นี่ ปุ๋ยชั้นดี เดี๋ยวก็ไปนั่งหั่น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 แล้วก็มาหมักลงถังหมัก นะจ๊ะ บ้านเรามี ปุ๋ยหมักผลไม้ เก็บเข้าเก็บเก็บ โอ้โห คิดดู อืม มีผลไม้ น้ำหมักผลไม้น้ำหมักเศษอาหาร นี่แล้วก็ไปนั่งหั่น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 แล้วก็ลงถังหมักเลย น้ำหมักผลไม้ก็จะไปช่วย เร่งให้มีการเจริญเติบโตที่ดี ตามเก็บ ยังไม่ได้เก็บกวาดหลังบ้านเลย ดูเถอะ อุ้ยทองเทงฝรั่งงามนะ มีอีกป่ะจ๊ะ จะได้ไปนั่งหั่นหั่นหั่น นี่ มีเห็ดด้วยอ่ะเห็ดอะไรอ่ะ กินได้ไหมเนี่ยฮะเห็ดเนี่ย เออ เดี๋ยวจะเอา ทำคลิปสั้นนะเนี่ย เออขอท่าขอท่าเห็ดอะไรเอ่ยมีใครรู้บ้าง อืม เดี๋ยวเราจะเอามาถ่ายคลิปสั้น เดี๋ยวหาม หมดยัง เดี๋ยวไปนั่งหั่นหั่น ใช้มีดหั่นหั่นปอกปอก เยอะเลยหล่น เนี่ยต้นนี้เนี่ยต้นเนี้ย สูงมากเลย ต้นเนี้ยสูงสูง เนี่ย สูง มะม่วงป่า หรือ มะม่วงอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ มีอีกป่ะ หาก่อน มีน้ำหมัก ผลไม้ นี่เดี๋ยว ถ่ายกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปสั้นกัน ไปแล้วมาเก็บมะม่วงเอาไปทำน้ำหมักเออลงถังหมัก เอา หนึ่งสมองสองมือทำนะจ๊ะมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องไว้ท่องไว้ นี่ ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ วันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้จน วันนี้สุขภาพแข็งแรง พรุ่งนี้ ล้มป่วย วันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ ไม่ ตกงานก็มี เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปสั้นเก็บไว้อุ้ย ไปเด้อ แค่นี้นะ